พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรัสกับพระอานนท์เถระว่า ก็ชนทั้งหลายเหล่าใด มีจิตเลื่อมใสส่งไปยังพระเจดีย์ ชนทั้งหลายเหล่านั้นทั้งหมดทั้งสิ้นละโลภไปแล้วจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ การบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังได้อานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ พระเถระชื่อว่ามุฏฐิปุปผิยเถระ ครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าปทุมมุตระ ผู้สำเร็จดำเนินไปในระหว่างทาง ก็ได้เห็นแล้วมีจิตเลื่อมใสว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้มีจักขุ บริสุทธิ์ มีใจโสมนัส มีจักขุบริสุทธิ์มีใจอันสะอาดดีแล้ว มีจิตเลื่อมใสกระทำการบูชาด้วยดอกมะลิ ด้วยผลของการบูชานั้น ตลอด100,000 กัปไม่ไปสู่อบายเลย ในกัปที่36แต่พระนรกัปนี้ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ16 ครั้ง ชาติสุดท้ายได้ออกบวชบรรลุมรรคผลนิพพาน พร้อมด้วย ปฏิสัมภิทาญาณ4และวิโมกข์8การบูชาใช้เวลาเพียงน้อยนิดแต่ว่าผลนั้นปิดประตูอบายตลอดการยาวนานมาก เครื่องสักการบูชาแม้เล็กน้อย อานิสงส์นั้นมากมายมหาศาล พระอาจารย์ก็ขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรทุกท่าน เมื่อถึงเวลา6 โมงเย็นให้พร้อมใจกัน ชักชวนญาติพี่น้องอันเป็นที่รักทั้งหลาย ว่าชาวเราทั้งหลายเอ๋ยหยุดร้องหยุดเล่นหยุดลำหยุดคึกคะนอง หยุดเมา หยุดเอาแต่ใจกันชั่วคราว มาบูชาพระพุทธเจ้านับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วนกันดีกว่า มาบูชามหา ปูชนียาจารย์กันดีกว่าเชื่อมั่นได้เลยว่า หากมวลหมู่มนุษย์ทั้งหลายมีจิตเลื่อมใสได้กระทำการบูชาแล้ว อบายภูมิทั้งสี่คือนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานจะต้องว่าง สุคติภูมิจะต้องเนืองแน่น อย่างแน่นอน